สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน วันนี้เราจะมาปลูกผักนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้รู้จักกับผักนะคะ อันนี้เป็นผักปากเป็ด ผักเป็ด เออ ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะทุกคน มีสารอาหารเยอะมากๆเลย ที่บ้านก็ปลูกไว้เยอะเลยค่ะทุกคน ดูเลย เยอะ ปลูกง่ายมากค่ะ ใช้แค่เด็ดเด็ดแล้วก็ไปเสียบดิน สองสาม วันก็ติดแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกใส่กระถางน้องหมานะคะ แล้วเอาไปให้มีอากินนะคะทุกคน อันนี้ของมีอานะ ปลูกให้มีอา มีอากินได้นะคะ เพราะว่าผักเนี้ยมีสารอาหารเพียบเลย เดี๋ยวเรามาลงมือปลูกกันเลยนะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ มีประโยชน์มากเลยนะคะ มีสารยับยั้งมะเร็ง มีวิตามิน เอ ซี โพแทสเซียม สารโฟลิกเพียบ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเด็ดกันเลย แล้วก็เด็ดตรงนี้เลยนะคะ นี่เด็ดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พอเด็ดเสร็จแล้วเราก็จะไปเสียบบนดิน นะคะ โอเคค่ะทุกคนเราได้ผักเป็ดญี่ปุ่นเด็ดมาจากต้นแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันแล้วนะคะ นี่เราปลูกให้น้องมีอานะคะ ผักเนี้ยมีอากินได้นะคะ เราก็เตรียมดินใส่นี้แล้วก็ภาชนะจะต้องแบบว่ามีน้ำ มีที่ระบายน้ำด้วยนะคะ การปลูกจะง่ายมากเลยนะคะ เราก็แค่เสียบผัก ลงไป นะคะ จัดให้สวยงามนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เสียบไว้แบบนี้เลย แล้วก็โหลดเดี๋ยวรดน้ำนิดหน่อยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสามวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องจะติดไหม